สิ่งที่ผมกล่าวไปเนี่ยเป็นเพียงการแนะนำคร่าวๆให้ท่านเห็นภาพว่าไอ้ Business Model มันคืออะไร มันมีองค์ประกอบยังไง มันสัมพันธ์กันยังไง จะต้องตอบคำถามอะไรบ้าง จะต้องระวังเรื่องอะไร แล้วก็เชื่อมโยงกับในบทเรียนที่แล้วคือเรื่อง Business Life Cycle เนี่ยผมคิดว่าก็จะทำให้ท่านเห็นภาพในการที่จะ ดูว่าตัวเองเนี่ยในมุมของ Business Life Cycle เนี่ยท่านอยู่ตรงไหนอะไรกำลังจะทำอะไร แล้วก็มาเชื่อมโยงสู่ว่าจะทำยังไงให้ Business Model ภายใต้หลักการที่ผมอธิบายไปเนี่ยนะมันก็จะทำให้ท่านมีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ คราวนี้ก็จะขออนุญาตแนะนำหนังสือที่ มีรายละเอียดในเรื่อง Business Model การพัฒนา Business Model นะค่อนข้างละเอียดนะครับ ก็มีขายทั่วไปตามร้านหนังสือชั้นนำนะครับ C1 9 in ก็แล้วแต่มีหนังสือพวกนี้ราคาน่าจะประมาณ 400 กว่าบาทนะครับ ชื่อหนังสือก็จะเป็น Business Model Generation นะครับ ก็เป็นอ่านง่ายไม่เข้าใจยากนะครับ ก็จะมีการเสริมเพิ่มเติมในสิ่งที่ผมได้อธิบายให้ท่านได้ฟังไปในสไลด์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีเว็บไซต์แนะนำนะครับ เว็บไซต์นี้ชื่อเว็บไซต์ Business Model Generation ก็คือเป็นเว็บที่ เจ้าของหนังสือเล่มเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ คือหนังสืออันนี้จริงๆเป็นภาษาอังกฤษแต่ตอนนี้มาขายที่เมืองไทยก็แปลเป็นภาษาไทย แต่ต้นกำเนิดจริงๆของหนังสือนี้ก็มาจากกลุ่มคนที่จัดทำเว็บไซต์ Business Model Generation ก็จะมีเครื่องมือต่างๆที่ออนไลน์ในการออกแบบ ตัว Business Model ซึ่งท่านถ้าเกิดอยากจะทราบรายละเอียดนะครับ ก็ลองเข้าไปที่เว็บไซต์ Business Model Generation ได้นะครับ ก็มาค้นใน Google แล้วก็จะเจอนะครับ อาจจะมีค่าใช้จ่ายรู้สึกว่าประมาณสัก10หรือ20 เหรียญนะครับก็จะเป็นเครื่องมือออนไลน์ในการจัดทำแผน ตัว Business Model หรือว่ารูปแบบทางธุรกิจ เพื่อเป็นเครื่องมือไปต่อยอดในรายละเอียด เพื่อสร้างแผนธุรกิจต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ที่ผมขออนุญาตแนะนำครับ เอาละครับ อันนี้ก็เป็นการแนะนำสั้นๆในเรื่องของ Business Model นะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับ ผมคิดว่าท่านคงได้แนวทางขั้นต้นนะครับ ที่ลองเอาไป ในการดีไซน์ Business Model ของท่าน โดยเฉพาะท่านที่ มีแนวความคิดธุรกิจ แต่ยังไม่เคยทำธุรกิจอาจจะอยู่ในช่วงบ่มเพาะอยู่เลยก็สามารถเอาตัว Business Model แนวคิดตามที่ผมอธิบายไปเนี่ยไปใช้ในการออกแบบ Business Model นะครับ หรือว่าผู้ท่านที่มี ธุรกิจอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่เคยลองจำลองภาพของ ธุรกิจของตัวเองว่ามันมีความเชื่อมโยงอะไรกันยังไงในองค์ประกอบทั้ง 9 เนี่ยก็จะทำให้ท่านเห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับสรุปแล้วก็คือการเอา Business Model แนวคิด Business Model เนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้กับธุรกิจในทุกระยะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงบ่มเพาะ หรือว่าช่วง Start up หรือว่าช่วง Growth หรือว่าช่วงที่เริ่มธุรกิจเริ่มอิ่มตัวแล้ว หรือว่าช่วงถดถอยเนี่ยก็สามารถเอาแนวคิดตัวนี้ไปใช้ในการพัฒนา Business Model ใหม่ๆ ที่ให้สอดคล้องกับ Dynamic ของ สภาวะแวดล้อมทางด้านธุรกิจนะครับ ซึ่งจะเกิดได้รับผลกระทบจากปัจจัยภายในภายนอกค่อนข้างเยอะนะครับ บทเรียนต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นบทเรียนที่สำคัญบทเรียนหนึ่งก็คือ บทเรียนแผนธุรกิจนะครับ ก็จะเป็นบทเรียนต่อไปจากหลังจาก ที่ท่าน ศึกษาในตัวหรือว่าฟังการบรรยายหรือว่าการเล่าสู่กันฟังที่ผมได้เล่าให้ท่านฟังแล้วนะครับ ก็หลังจากจบอันนี้ก็คลิกอีกบทเรียนแผนธุรกิจก็จะเป็นการแนะนำว่าหลังจากที่ท่านรู้แล้วว่าท่านอยู่ใน business life cycle อะไร หรือว่า รูปแบบธุรกิจของท่านเป็นยังไง ท่านก็จะสามารถเรียนรู้การจัดทำแผนธุรกิจเพื่อเป็นเครื่องมือในการสื่อสารกับตัวท่านเองกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ กับลูกน้องของท่านกับแบงก์กับ investor นะครับ ก็จะใช้แนวคิดการจัดทำแผนธุรกิจเป็นเครื่องมือนะครับ แล้วพบกันในบทเรียนต่อไปครับ